ที่โรงเรียนสตรีสมุทรปราการนะครับทางชมรมนักเรียนเก่าสตรีสมุทรปราการได้แถลงข่าวการจัดงานนะครับ เจ็ดสิบสี่ ปี สตรีคืนถิ่นนะครับ โดยมีนายประวินชำนิประสาทนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยนางอารีนะครับธงชัยภูมิผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสมุทรปราการนางมาลีตั้งประยูรเลิศประธานชมรมนักเรียนเก่านะครับสตรีสมุทรปราการร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ ด้านนางมาลีนะครับประธานชมรมนักเรียนเก่าสตรีสมุทรปราการนะครับในฐานะตัวแทนคณะกรรมการชมรมได้กล่าวว่าในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีนะครับในการก่อตั้งโรงเรียนสตรีสมุทรปราการเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้จัดงาน เจ็ดสิบสี่ ปีสตรีคืนถิ่นเพื่อให้นักเรียนเก่านะครับได้กลับมาแสดงความกตัญญูต่อคณาจารย์และได้พบปะสังสรรค์นะครับแบ่งปันความสุขระหว่างนักเรียนเก่าและยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักเรียนเก่ากับอาจารย์และนักเรียนในปัจจุบัน สำหรับในส่วนของรูปแบบงานนะครับเป็นสไตล์ย้อนยุคมีกิจกรรมการออกร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะครับมุมถ่ายภาพย้อนยุคการประกวดดาวเดือนนะครับสตรีคืนถิ่นทางนี้งาน เจ็ดสิบสี่ ปีสตรีคืนถิ่นนะครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับณ ลานนนทรีโรงเรียนสตรีสมุทรปราการตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป สามารถติดต่อซื้อบัตรได้ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปนะครับณสำนักงานกลุ่มวิชาการหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ถึง หนึ่ง ต่อ หนึ่งศูนย์หก ครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ